สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงการแจกเงิน 500 บาทของธนาคารออมสินนะครับสำหรับเด็กที่เกิดในวันที่ 1 เมษายนทีนี้รายละเอียดของโครงการนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะครับสามารถหาได้จากข่าวประชาสัมพันธ์ของทางธนาคารออมสินเองนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเชื่อถือได้นะครับทีนี้เนี่ยมาดูเงื่อนไขกันบ้างว่าจะเป็นยังไงสำหรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารออมสินนะครับเขาจะจ่ายเงินนะครับเขาเรียกว่าเป็นเงินขวัญถุงนะครับเพราะว่าวันที่1เมษายนเนี่ยถือว่าเป็นวันออมสินของทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะจ่ายเงินให้กับเด็กที่เกิดในวันที่ 1 เมษายนนะครับซึ่งวันที่ 1 เมษายน 2564 เนี่ยสำหรับเด็กที่เกิดในวันนี้นะครับก็สามารถที่จะไปขอได้นะครับก็คือว่าพูดง่ายๆเลยถ้าเกิดว่า เด็กเกิดวันที่ 1 เมษายนของปีไหนนะครับคุณก็สามารถที่จะขอเงิน 500 บาทของธนาคารออมสินตรงนี้ได้ณปีนั้นนะครับแต่ว่าปีถัดไปเขาอาจจะเพิ่มหรือลดเงินก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เงื่อนไขของธนาคารนะครับทีนี้เนี่ยการขอนะครับก็คือให้บิดาหรือมารดานะครับเป็นผู้ขอรับเงินทุนนะครับโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้นะครับก็คือเป็นบิดาหรือมารดานะครับของเด็กที่มีคุณสมบัติตามข้อที่1นะครับก็คือเด็กเนี่ยเกิดวันที่ 1 เมษายนนั่นเองนะครับ2ก็คือบิดามารดาเนี่ยจะต้องเป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะครับข้อที่3นะครับก็คือสามารถที่จะได้รับเงินตรงนี้เนี่ยต้องขอเนี่ยและรับเงินภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับเพราะว่า ถ้าเลยไปเนี่ยจะถือว่าเป็นปีหน้าสำหรับเด็กเกิดปีหน้าแล้วนั่นเองนะฮะมาถึงเอกสารที่ต้องใช้นะครับผมก็คือ 1 ต้นฉบับและสำเนาสูติบัตรของเด็กนะครับ2ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับหรือบัตรข้าราชการหรือบัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ของบิดามารดานะครับหรือบัตรอื่นๆที่ทางราชการออกให้เป็นหลักฐานนะครับในการยืนยันตัวตนบุคคลที่ระบุหมายเลขประจำตัวบัตรประชาชนไว้นะครับ3ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของบิดาหรือมารดานะครับและข้อที่4นะครับก็คือว่าเงินก้อนนี้นะครับธนาคารนะครับจะนำเงินทุนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเงินทุนประเดิมนะครับฝากเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์นะครับตรงนี้อ่ะสุดท้ายนะครับเขาบอกว่าธนาคารเนี่ยขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการจ่ายเงินทุนประเดิมเด็กเกิดในวันออมสินตามประกาศนี้ได้ในภายหลังนะครับตามที่เห็นสมควรนะฮะก็ยังไงนะครับสำหรับพ่อแม่นะครับที่มีลูกเนี่ยเกิดในวันที่ 1 เมษายน 2564 นะครับก็ให้ไปขอเงินตรงนี้เนี่ยก่อนวันที่ 30 ธันวาคม 64 นั่นเองนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ